นี่นะคะ เมื่อพ่ออ่านคอมเมนต์ว่าเพลงซึ้ง แล้วพ่อทำไงคะ
อั้ม อธิชาติตอบแล้วสาวที่เสียงคล้ายเจนี่ แท้จริงเธอคือใคร จากกรณีที่มีคลิปของพระเอกกล้ามแน่น อั้ม อธิชาติ เผยแพร่ใน TikTok ซึ่งมีเสียงผู้หญิงคุ้นมากโผล่ในคลิปด้วย หลายคนนั้นก็แห่เดาไปต่างๆนานาว่าเสียงนี้คือความคล้ายเสียงเจนนี่ บ้างก็เดากันว่าเป็นเสียงของภรรยาใหม่อั้ม หลังจากที่เลิกลากับนัทมีเรีย ล่าสุดหนุ่มอั้มนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้แล้วว่า เรื่องข่าวไม่มีอะไรกวนใจแต่พูดแล้วไม่จบ มันเดือดร้อนคนอื่น ทุกวันนี้สื่อที่เป็น toxic เยอะ เราไม่มีการสนิทสนมเกินไป เราคุยงานทุกครั้งอยู่ท่ามกลางคนมากมาย ไม่ได้อยู่กันสองคน เราเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น วันนี้ สามีคุณเมย์ที่เป็นข่าวกับเราก็มาด้วยเลย เพราะเขาโดนโยงบอกแวะมาเจอหน่อยมาทักทาย เสียงผู้หญิงในคลิปรู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นคนที่พากย์เสียงในคลิปให้เรา ซึ่งทุกอย่างเราเขียนบอกไว้หมดแล้ว คนเข้าใจผิดก็ส่วนหนึ่ง แต่สื่อก็พาดหัวเรียก engagement ผู้ช่วยพี่ก็ชื่อเมย์เหมือนกัน ฝากคำนึงถึงนักข่าวว่า จะพาดหัวอะไรนึกถึงผัวที่บ้านด้วย เนื้อข่าวที่ลงไม่ได้มีอะไรพาดหัว ก็ทำแบบไม่มีอะไรได้ไหม ปัจจุบันเรื่องราวแบบนี้มันไม่มีประโยชน์ ต้องมาเถียงกันเมียใคร คนลือก็สนุก แต่คนที่รับผลไม่สนุก ส่วนเรื่องโสดพี่จะตอบว่าเมื่อวานก็โสดวันนี้ก็โสด ส่วนพรุ่งนี้ก็ยังโสด เอาเป็นว่าออกมาเคลียร์ชัดๆแล้วนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ